นี่ดึงแล้วนะครับไปแล้วครับไปแล้วครับ โอเคนะครับ โอเคครับ ที่ปลากระชากไปทีนึงนะครับผมนะ ก็จะ เทคนิคก็คือจะหย่อนเป็นท้องช้างเอาไว้นะครับให้สายมัน หย่อนเข้าไว้นะครับผมไม่ให้สายตึงมากนะครับนะ เอาไว้สังเกตเวลาปลาตอดนะครับแล้วก็เวลาปลาดึงนะครับสายจะตึงนะครับ ปลายคันจะกระดกลงนะครับผมนะ แต่ลักษณะปลากินนี่ค่อนข้างเคี่ยวนะครับผมเพราะว่าดูจากลักษณะคือปลาจะกระชาก นะอาจจะ ไม่ได้ดูดเหยื่อทั้งหมดนะครับอาจจะดูดกินแค่ปลายๆนะครับผมนะปลายๆของเศษขนมปังนะครับ ดูดแล้วก็วิ่งอย่างเงี้ยฮะดูดกระชากอย่างเงี้ยฮะลักษณะดูดจุ๊บอย่างเงี้ยนะคือไม่ได้ดูดสมมตินี่คือขนมปังใช่ไหมครับนะ มันได้ ไม่ได้ดูดแล้วก็บุ๊บเข้าไปอย่างนี้นะเหมือนปลาที่ไม่ค่อยโดนเบ็ดนะถ้าปลาไม่ค่อยโดนเบ็ดมันจะกินไม่ระแวงนะครับนะเวลาปลาสวายมันดูดมันจะดูดลักษณะนี้ บุ๊บเข้าไปนะครับดูดจุ๊บนะจุ๊บเข้าไปนะ ถ้าจุ๊บเข้าไปวิ่งนะ ไม่ต้องส่งครับนะลักษณะนั้นนะครับผมนะวัดเลยนะครับผมนะสายตึงวัดเลยครับยังไงก็โดนครับแต่ ปลาคลองมันไม่ใช่นะมันดูด มันไม่ได้ดูดจุ๊บ ไปทั้งลูกนะฮะ <laughs> มันดูดแค่ปลายๆนะครับหรือไม่ก็ดูดด้านข้างนะครับจุ๊บ นะดูดนิดนึงนะฮะ แล้วมันก็ ขุบปากแล้วมันก็วิ่งนะครับกระชากลักษณะนี้นะ นั่นแหละครับนะเหตุผลที่ต้องส่งนะครับผม นะ แต่บางทีปลาดูดแค่กระด้านข้างนิดเดียวนะยังไม่ได้อมเหยื่อนะครับนะถ้าวัดเลยนะครับขอเบ็ด มันห้อยติ่งอยู่ข้างนอกนะครับโอกาสโดน ก็แทบไม่โดนนะครับผมวัดว่าวนะครับผมนะหรือไม่ก็เกี่ยวขอบปากนิดหน่อยนะครับก็โอกาส ไม่ได้ปลาก็ค่อนข้างสูงนะครับผมแต่ถ้าเราส่งเหยื่อนะครับเวลาปลาดูด จุ๊บแล้วปลาวิ่งนะครับระหว่างมันวิ่งนะครับถ้าเราส่งไปนะครับ มันดึงแล้วสายมันดันไม่ตึงไงเข้าใจปะคือปลามันก็เลยไม่ระแวงครับมันก็เลยอาจจะ ดูดต่อนะครับบุ๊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 บเข้าปากนะจังหวะนั้นปลามันก็ยังวิ่งอยู่นะครับจังหวะที่มันอมเหยื่อเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมนะ จังหวะที่เราส่งนั่นแหละครับนะ พอส่งสายไปเลยครับเป็นเมตรเลยนะครับผมอ่ะ ส่งเป็นเมตรนะครับส่ง ทีนี้ก็ ปิดหน้ารอกก็รอสายตึงปุ๊บวัดครับผมนะ โอเคครับขอให้ประสบความสำเร็จครับทุกๆท่านครับผมยูฮู ครับ นี่ดึงแล้วนะครับไปแล้วครับไปแล้วครับ เหมือนจะคายเลยนะครับผม คายแล้วครับผม อยู่ครับ อยู่นะครับผม ตัวไม่โตนะครับผมนี่สายแว่นครับ สายแว่นนะครับผม สายแว่นนะครับเดี๋ยวปล่อยให้เหนื่อยก่อนนะครับ นะจะได้ไม่สู้นะครับ จะได้ไม่ดิ้นนะครับผมนะ โอเค นิ่งแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะปล่อยเขานะครับตัวนี้ฮะ ไม่โตนะครับ โอ้โห ทะลุอย่างนี้ไม่มีรอดครับผมนะ ปล่อยนะครับ ไป นะครับผมผมจะปล่อยนะ นะครับผม ปล่อยนะ ปล่อยได้ ยูฮู ดูนะครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับผม ไม่โตเท่าไหร่นะครับ ลงคอนะครับ ลงคอเลยครับผม ส่งไปหน่อยนึงนะครับ เอาดีไหมเนี่ย เราไม่โตเท่าไหร่นะครับ ไม่โตเท่าไหร่นะครับผม ก็ โอ้โหกินลึกด้วย นะครับผมลองดูนะครับ ยอดนะครับผม ครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยนะครับนะไซส์นี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะปล่อยเขาลงน้ำนะครับ ปล่อยเขาไปสู่ธรรมชาตินะครับผมนะครับ ไปแล้วนะครับ จะรอดไหม กินลึกนะครับผม จะรอดหรือเปล่าครับ นะครับ